จะใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างไร
ครับ
ก็หนีไม่พ้นกฎธรรมชาติ <laughs> ให้มองเห็นว่ากินก็ดีกามก็ดีเกียรติก็ดีมันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสักว่า แล้วก็หมั่นจาคะมันออกไป
อืม
จาคะความโลภความโกรธความหลงในกินในกามในเกียรติออกไป แล้วมันก็จะค่อยๆลดลง ด้วยการฝึกสมาธิภาวนาอานาปานสติภาวนาตั้งแต่หมวดที่1ถึงหมวดสุดท้าย
ครับ
ก็เชื่อว่า จะสามารถลดละกินกามเกียรติลงได้
อืม
จนกระทั่งเห็นว่ามันเป็นสิ่งธรรมดาไม่เห็นต้องกระวนกระวายดิ้นรนอยากได้มันเลย
ครับ
ทำไมถึงเราไม่เอาแต่เพียงพอ
อืม
เหมือนอย่างเช่นการกินอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องกินให้มันโลภโมโทสันนัก
อืม
ข้าวแกงหนึ่งจานกับไอ้อะไรอ่ะหูฉลามจานใหญ่ๆตั้งกี่พันนั่นนะมันก็อิ่มเท่ากัน
อืมครับ อืม
และผลที่สุด เหตุปัจจัยของมันอ่ะผลมันก็เหมือนกันใช่ไหม
เออ
มันก็ลงไอ้ที่เดียวกันออกมาเป็นลักษณะที่ไม่รู้ว่าหูฉลามหรือไม่รู้ว่าข้าวแกงเพราะฉะนั้นทำไมถึงจะต้องเสียเงินตั้งมากมายไปกินไอ้อย่างนั้นแล้วก็หาเหตุผลต่างๆมาสอนใจตัวเราเองด้วย
ใช่ อืม อืม
แล้วก็ดูตามเหตุปัจจัยจริงๆ
อืม
ที่มันเป็นไปอย่างนั้นด้วยก็จะค่อยลดละลง
เอ๊ะแต่สำหรับท่านผู้มีสตังค์เป็นร้อยเป็นล้านนี่เราก็คงไม่พูดถึงท่านนะฮะเพราะว่าท่านมีปัญญาที่ทำได้อย่างนั้น
ก็มีปัญญาจะ
หรือว่าควรจะพิจารณาด้วย
คือมีปัญญาที่จะไปซื้อกินได้ก็จริงหรอก
ครับ ครับ
แต่ก็ลองนึกดูสักนิดหนึ่งถึงคนที่ไม่มีกิน
ครับ
ดูในเมืองไทยแล้วเนี่ย
อืม
ยังมีอีกหลายแห่งในชนบทหรือว่าในบ้านเมืองต่างจังหวัดที่คนอดอยากหรือว่าเราอ่านหนังสือพิมพ์เราก็จะพบเด็กนักเรียนไม่มีกินอาหารกลางวันก็ไม่มีกิน
ใช่
หากว่าท่านผู้มีเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วก็รับประทานอาหารมื้อละพันมื้อละหมื่น
อืม
หรือหลายหมื่นเนี่ยท่านนึกถึงเด็กๆเหล่านั้นที่ขาดแคลนนี่แหละจะเป็นการบริจาคไอ้ความโลภที่เรามีอยู่แล้วไอ้ความหลงมัวเมาอยู่ในกินกามเกียรติให้แก่เพื่อนมนุษย์บ้าง นี่เป็นการสร้างสรรค์ความรัก ที่ถูกต้องที่เกิดขึ้นแล้วเสร็จแล้วเราก็จะอยู่อย่างเห็นใจกันไม่ต้องมีช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจน
ครับ ครับ
อย่างที่ข่าวเขาคาดคะเนว่าถ้าเราขืนอยู่กันอย่างนี้อย่างชนิดตัวใครตัวมัน
อืม
ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยจะยิ่งห่างกันออกไป อย่างกว่า 50% เดี๋ยวนี้มันก็กว่าอยู่แล้ว
ครับ